ค่ะในเรื่องของหลักสูตรนะคะเราก็มองถึงสาระการเรียนรู้ที่จะต้องมีการปรับปรุงเพราะว่าบางวิชาเนี่ยมัน เหมือนเด็กบางคนมันไม่จำเป็นต้องเรียนวิชานั้นๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปต่อในระดับมหาลัยระดับอุดมศึกษาที่เกี่ยวข้องกับวิชานั้นๆนะคะแล้วก็อย่างเรื่องของวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างในการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็คือว่า มีการสอนวิชาพระพุทธศาสนาแต่คนที่เรียนด้วยเนี่ยก็จะเป็น เป็นนับถือศาสนาอิสลามแล้วเขาก็จะต้องมาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาแล้วก็ต้องสวดมนต์ในศาสนาเราซึ่งตามหลักศาสนาเขาเนี่ยเป็นเป็นการกระทำที่ผิดนะคะแล้วก็ก็เลยเกิดเกิดประเด็นตรงนี้ขึ้นว่า ในโรงเรียนสอนวิชาพระพุทธศาสนาแต่ทำไมไม่สอนภาษาอิสลาม ศาสนาอิสลามหรือศาสนาคริสต์นะคะแล้วก็ต่อไปมาเป็นเรื่อง อย่างสาระการเรียนรู้เนี่ยก็ควรจะส่งเสริมในวิชาที่เด็กมีการสนใจ ไม่ไม่ได้บังคับให้เด็กเรียนนั่นเรียนนี่ทั้งๆที่เด็กไม่ได้สนใจนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการวัดผลค่ะ มองกันว่าเอ่อการวัดผลเนี่ยเป็นอะไรที่ชี้วัดความเป็นคนดีของเด็กไม่ได้นะคะเพราะว่าการที่เด็กจะสอบได้เกรดสี่หรือคะแนนสูงๆเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีหรืออะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเด็กคนนั้นจำได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใดอะค่ะถ้าจำได้มากก็ได้คะแนนสูงถ้าจำได้น้อยก็ได้คะแนนน้อยนะคะ แล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมในการสร้างหลักสูตรค่ะตรงส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่มองว่าเป็นขั้นแรกของการสร้างหลักสูตรนะคะก็คือว่าโรงเรียนผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยควรมีการมาทำหลักสูตรร่วมกันในการเรียนการสอนทางโรงเรียนควรมีการชี้แจงว่าจะมีวิชานี้ซึ่งจะเขาเรียกว่าจะพาเด็กไปเรียนรู้ซึ่งข้างนอกเอ่อถ้าเกิดพาเด็กไปเรียนรู้ข้างนอกเนี่ยก็ต้องมีการแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบเบื้องต้นก่อนที่จะให้ลูกหลานของคุณเนี่ยเข้ามาเรียนในโรงเรียนเพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นผู้ปกครองสิ่งแรกที่โทษก็คือโทษคุณครูกับโทษโรงเรียนซึ่งความเป็นจริงแล้วเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวครูหรือว่าตัวโรงเรียนนะคะอันนี้เราต้องมาทำความเข้าใจชี้แจงร่วมกันเพราะพ่อแม่บางคนเนี่ย ไม่ชอบที่จะให้ลูกเนี่ยออกไปเรียนข้างนอกนอกโรงเรียนเพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะคะดังนั้นการมาทำความเข้าใจการมามีส่วนร่วมร่วมกันเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขาเรียกว่าการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยดียิ่งขึ้นพ่อแม่เองก็สามารถบ่งบอกได้ว่าเออบอกได้ว่าบุตรหลานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ครูเนี่ยก็มาแลกเปลี่ยนซึ่งการว่าลูกของคุณเนี่ยเมื่ออยู่โรงเรียนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเราเออควรจะจัดการเรียนการสอนให้เด็กอย่างไรเพื่อเป็นการพัฒนาเด็กอะค่ะ ต่อไปนะคะเรื่องของการมีส่วนร่วมในการมีส่วนร่วมตรงส่วนนี้นะคะก็คือว่าการนำเอ่อเขาเรียกว่า วิถีในชุมชนนะคะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนให้เด็กเนี่ยได้มีการเรียนรู้วัฒนธรรมภายในชุมชนของของตนเองนะคะ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าให้บุคคลที่อยู่ภายนอกที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆที่สามารถให้ความรู้กับเด็กได้เนี่ยมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะคะก็คือว่ามีการบังคับให้คือเขาเรียกว่าออกเป็นหลักสูตรให้ พระมาสอนในวิชาพระพุทธศาสนาแบบเนี้ยไม่ใช่แค่เชิญมาชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของคุณครูค่ะคุณครูนะคะก็ปัจจุบันนี้คุณครูหลายท่านก็ จรรยาบรรณความเป็นครูก็หายไปนะคะเพราะว่าจากที่ประสบเจอมาเนี่ยก็ครูเนี่ยจะไม่สอนในห้องเรียนแล้วก็จะเชิญเด็กเนี่ยไปเรียนพิเศษซะมากกว่าและเด็กที่ไปเรียนพิเศษเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่ทำคะแนนทำข้อสอบได้แล้วเอาเด็กแล้วก็กลายเป็นว่าเด็กคนนั้นกลายเป็นเด็กเก่งทั้งทั้งที่อาจจะไม่ได้เก่งแต่จำได้ว่าครูสอนอะไรตอนเรียนพิเศษนะคะ แล้วก็การ กระบวนการสร้างครูใหม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจในกลุ่มเลยค่ะเพราะว่าเป็นเหมือนกับการสร้างวิทยาลัยครูขึ้นมานะคะเพื่อสอนการเป็นครูโดยเฉพาะแล้วก็มีการเขาเรียกว่ามีการทำหลักประกันให้กับครูคล้ายๆกับหมอค่ะซึ่งให้ทุนไปเรียนครูนะคะเรียนแต่ครูนะคะเรียนเรียนให้ลึกซึ้งเลยค่ะว่าครูเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็นำกลับมาสอนแล้วก็มีการประกันเขาเรียกว่ามีมีหลักประกันให้กับครูเหมือนกับที่ คุณหมอเขาได้กันนะคะก็คือว่าเมื่อเรียนจบมาแล้วเนี่ยคุณครูก็จะต้องมาเป็นครูชดใช้ทุนนะคะแล้วก็ กลับมาตอบแทนกับการที่ตัวเองเนี่ยได้เสียทุนตรงนั้นไปอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่า ในในเรื่องของ กระบวนการสร้างครูใหม่เนี่ยครูก็จะต้องมีเทคนิคในการ การเรียนการสอนนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยวิทยาลัยต่างๆที่เคยเป็นวิทยาลัยครูเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนเป็นวิทยาลัยแบบเปิดก็คือสอนทุกอย่างมีอะไรขวางหน้าสอนหมดแล้วก็มันไม่ได้เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็อันนี้เป็นเรื่องที่ฝากไว้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะในเรื่องการประเมินค่ะพบมาว่าการประเมินสถานศึกษาหรือการประเมินอะไรก็แล้วแต่มีการนัดล่วงหน้าทุกครั้งแล้วถามว่าจะไม่ดีได้อย่างไรในเมื่อนัดก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์ก็ทำงานไปเลยค่ะคุณครูไม่ต้องเรียนไม่ต้องส่งไม่ต้องสอนนะคะทำงานค่ะทำเอกสารกันไปเลยนะคะพอวันที่หน่วยลงมาตรวจปุ๊บ ทุกอย่างในโรงเรียน perfect ค่ะรางวัลพระราชทานนะคะกองมาเป็นลายเลยเชียวค่ะดังนั้นนะคะเรื่องการประเมินเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการนัดล่วงหน้าเนี่ยเขาไม่เรียกการประเมินค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างบริษัททั่วไปหรือพวก เค เอฟ ซี พวกสเวนเซ่นนะคะคนประเมินเนี่ยจะมาในรูปแบบของลูกค้าแล้วก็มานั่งเนียนๆแล้วก็นั่งดูพฤติกรรมของพนักงานนั่นคือการประเมินผลอย่างแท้จริงค่ะเพราะว่าเขาก็จะเห็นว่าพนักงานคนนั้นดีพนักงานคนนี้ไม่ดี ทุกคนติดชื่อใช่ไหมคะแต่ครูโรงเรียนเราไม่ติดชื่อค่ะ นะคะก็ อย่างแล้วก็เกณฑ์ในการประเมินนะคะควรมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานนะคะเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดว่าโรงเรียนนี้มีความสนิทกับเจ้าหน้าที่ผู้ลงมาตรวจสอบโรงเรียนนี้ไม่สนิท คะแนนการประเมินเนี่ยก็จะต่างกันโดยปริยายนะคะส่วนเทคนิคในการประเมินเนี่ยก็แต่แต่ละที่ก็จะมีเขาเรียกว่าในในส่วนตรงนี้ก็คือว่า เอ่อเป็น ต้องมีรูปแบบของการประเมินที่มันใหม่มากกว่าการที่ว่าจะเดินเข้าไปแล้วก็แจ้งว่าจะมาตรวจนะคะวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ให้โรงเรียนจัดการเราจะต้องมีเทคนิคการประเมินที่มันล้ำสมัยมากกว่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ